สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับ บอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโรนัลโดเดอะแบกโซชาพูดเต็มปากหลังจบเกมแมนยูขยี้สเปอร์ห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถลกหนังไก่สามประตูต่อศูนย์ที่ลอนดอนสเตเดียม ประเด็นที่หนึ่งโรนัลโดไม่ขอซ้ำรอยสถิติสุดบู เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยนะครับเคยไม่ยิงประตูในลีกติดต่อกันนานที่สุดห้าเกมระหว่างเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันแปด ถึงเดือนมกราคมในปี สองพันเก้า ในช่วงแรกของเขาที่อยู่กับยูไนเต็ดโดยการเริ่มเกมนี้มันปาเข้าไปแล้วสี่เกมแล้วแต่โรนัลโดก็สามารถจบสกอร์ได้อย่างงดงามในนาทีที่ สามสิบเก้า เพื่อให้ความมั่นใจได้ว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย ประตูนี้เป็นประตูที่ สิบเอ็ด ของโรนัลโดจาก สิบเก้า เกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเป็นประตูที่ หก ใน หก เกมหลังสุดของเขากับทีมจากลอนดอน ประเด็นที่สองท็อตแนมฮอตสเปอร์เละเทะ แม้สื่อจะโหมข่าวหนักมากเกี่ยวกับอนาคตของโอเลกันนาโซชาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่อันที่จริงอนาคตของนูโน่ เอสเปริโตซันโตก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ในเกมนี้พวกเขาสร้างสรรค์เกมไม่ได้เลยโอกาสยิงเกือบทั้งหมดทั้งเกมแค่เก้าครั้งเท่านั้นจากนอกกรอบเขตโทษแถมยังไม่มีครั้งไหนที่ทำให้ดาบิดทีอาได้ออกแรงเลย การเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็ผิดพลาดจนแฟนๆข้างสนามถึงกับโห่ไล่อดีตกุนซือวูฟแฮมตันอยู่ตลอดทั้งครึ่งหลังนะครับ ประเด็นที่สามเดอะเบกโดนเมินอีกตามเคยตอนที่นำอยู่สองประตูจะเห็นได้ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ผ่อนเกมลงไปเพราะยังมีเกมกลางสัปดาห์ที่รออยู่พบกับอตาลันตาโซชาเริ่มการถอดโรนัลโดออกและใครหลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันนะครับว่าน่าจะเป็นโอกาสของดอนนี่ฟานเดอเบกอย่างแน่นอน แต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่เป็นเช่นนั้นบรูโน่ถูกถอดออกและแทนที่ด้วยมาติดก่อนที่จะเป็นเจสซี่นิการถูกส่งลงมาแทนในช่วงท้ายเกมแทนเอนิสันคาวานี่โดยกุนซือชาวนอร์เวย์มีโอกาสมากมายที่จะแสดงเห็นว่าเขาพร้อมที่จะให้โอกาสแต่การตัดสินใจของเขามันคงหมายความได้อย่างเดียวว่าอดีตกองกลางของอาแจ็กคงได้อยู่ในโรโอเทสฟอร์ดต่อไปแค่จนถึงเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับก็ไม่ได้โอกาสลงสนามเลยนะฮะ ประเด็นที่สี่ลูกชอคนเดิม โซชานะครับมาพร้อมกับแท็กติกใหม่เขาปรับฟูลแบ็กสองข้างให้เล่นเป็นวิงแบ็กแทนและให้เอนิกสันคาวานี่ออกสตาร์ทเป็นคู่หูกับโรนัลโดเป็นสองหัวหอก โอเคแล้วครับว่าอารอนวานปิซก้าเล่นไม่เอาอ่าวเลยแต่ลูกชอใน สี่สิบห้า นาทีแรกกับโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าดูชมเขาสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งครั้งและเปิดบอลสร้างความอันตรายได้เรื่อยๆและนั่นน่าจะเป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้รับบทบาทนี้ แต่ในยูโรกับแกเรตเซาเกตแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบหก ปีได้โอกาสให้เติมเกมรุกได้มากเท่าที่ต้องการและเขาก็ดูไม่ลังเลเลยที่จะทำมันอีกครั้งในเกมเกมนี้ โซชาโวแท็กติกผีได้ผลโอเลกานาโซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอใจอย่างมากที่รูปเกมการเล่นซึ่งทุกๆคนก็ได้เตรียมมาแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมในนัดล่าสุดนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกถล่มท็อตแนมสเปอร์ออกมาด้วยสกอร์ถึงสามประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาคว้าชัยชนะในลีกหลังจากไม่ชนะตลอดสี่เกมหลังสุด ผลงานตั้งแต่เริ่มเกมออกมาดีจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆตั้งแต่เช้าวันอังคารที่ผ่านมาในตอนที่พวกเราทำบางสิ่งพร้อมกับรู้สึกและหวังว่ามันจะได้ผลและมันก็ได้ผลจริงๆทุกๆคนนะครับลงสนามทำหน้าที่ของพวกเขาพวกเราไม่เสียประตูและทำให้บอลอยู่ห่างจากดับบิดดีเคอาร์โดยเขาไม่ต้องป้องกันอะไรเลยมีหลายๆเรื่องนะครับที่อยู่เบื้องหลังแท็กติกที่พวกเราใช้หนึ่งในนั้นก็คือความเป็นปึกแผ่นพวกเราใช้งานราฟาเอล วารานยืนอยู่ตรงกลางของแผงหลังสี่คน เพราะพวกเราต้องการคลีนชีทพวกเราต้องการคุมเกมด้วยการครอบครองบอลและเราทำได้เราส่งเอดินสัน คาวานี่และคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นด้วยกันในฐานะคู่กองหน้า และเราเล่นเกมทางด้านกว้างด้วยนักเตะวิงแบ็ก ถ้าคุณเปลี่ยนไปเล่นเป็นกองหลังสามรายและไม่ได้ผลที่ต้องการคุณก็กำลังที่จะโดนพิจารณาอย่างละเอียดแต่เรารู้สึกได้ว่าได้ผลและบรรดาโค้ชทำได้ดีมากๆในการสร้างแผนนั้นขึ้นมา โรนัลโดหวังผีแดงเจอจุดเปลี่ยนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าทีมจะเจอจุดเปลี่ยนหลังจากคว้าชัยชนะในเกมล่าสุด ปีศาจแดงบุกถล่มท็อตแนมสเปอร์ออกมาด้วยสกอร์ถึงสามประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ดึกในค่ำคืนวันเสาร์ซึ่งเป็นการกลับมาคว้าชัยชนะในลีกหลังจากไม่ชนะใครเลยตลอดสี่เกมหลังสุดนะครับ มันเป็นเรื่องยากโรนัลโดเผยผ่านสกายสปอร์ตที่สอบถามเรื่องถึงผลงานก่อนหน้านี้ ผลการแข่งขันสองนัดที่ผ่านมาในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ได้คาดหวังเอาไว้คือการแพ้เลสเตอร์และลิเวอร์พูลแต่ผมหวังว่าหนนี้เราจะเปลี่ยนแปลงได้ ทุกๆคนรู้หน้าที่ภายในทีมของตัวเองมันไม่ใช่แค่โค้ชเท่านั้นที่จะโดนเพ่งเล็งหมายถึงวิจารณ์ผลงานมันเป็นเรื่องของบรรดานักเตะเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่โค้ชเท่านั้นมันเกี่ยวกับสโมสรและบรรดานักเตะมันเป็นเรื่องปกติสโมสรใหญ่มากและเสียงวิจารณ์อยู่ตรงนั้นตลอดสำหรับผมมันไม่ได้กวนใจผมเพราะผมลงเล่นฟุตบอลมากว่าสิบแปดปีดังนั้นผมรู้ว่ามีวันที่สมบูรณ์แบบและวันที่เลวร้ายผมรู้เรื่องนั้นและเราต้องรับมือกับมันให้ได้ มันดีกว่าเสมอนะครับเมื่อผู้คนยกย่องคุณและพวกเขาก็มีความสุขกับคุณในตอนที่ชนะแต่บางทีชีวิตก็เป็นแบบนั้นแหละบางครั้งเราก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายและเราต้องเปลี่ยนแปลงวันนี้เราเปลี่ยนแปลงมันผมเชื่อว่ามีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นและเราต้องมีความสุขกับค่ำคืนที่มหัศจรรย์คืนนี้พวกเราเอาชนะ สามศูนย์ ในการมาเยือนสนามแห่งนี้เพื่อดวลกับทีมที่ยากลำบากที่จะรับมือและพวกเราก็พอใจกับสิ่งนั้นและมีความสุขไปด้วย โอเลกุนนาร์โซชายกแม็กทูมิเน่เด่นสุดในเกมทุบไก่ โอเลกุนนาร์โซชานะครับยกให้สกอตแม็กทูมิเน่เป็น Man of the Match ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่ผ่านมาปีศาจแดงบุกถล่มท็อตแนมสเปอร์ออกมาด้วยสกอร์ถึง สามศูนย์ นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ดึกของวันเสาร์ซึ่งเป็นการกลับมาคว้าชัยชนะในลีกหลังจากไม่ชนะใครตลอดสี่เกมหลังสุด หลังจบเกมนะครับผู้สื่อข่าวถามถึงกุนซือชาวนอร์เวย์ว่าส่วนตัวแล้วยกให้ใครเป็นนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดซึ่งทางโอเลกุนนาร์โซชาชี้ชัดไปที่กองกลางของทีมนั่นก็คือสกอตต์แม็กทูมิเน่ Man of the Match สำหรับผมแล้วนะครับเป็นคนที่โดดเด่นอย่างมากโอเล่เปิดเผยนั่นคือสกอตต์แม็กทูมิเน่ที่พวกเราเคยเห็นกันมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บฤดูกาลนี้เขาก็รับการผ่าตัดแต่วันนี้ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสนามนะครับ โดยการเอาชนะทุกอย่างอย่างเช่นเอาชนะการประทะพุ่งขึ้นไปข้างหน้าการแปบอลแบบง่ายๆการเปลี่ยนเกมและการลงเล่นการเปลี่ยนการเล่นการโขกสกัดในจังหวะตั้งเตะมันสุดยอดมากๆครบเครื่องจริงๆนี่คือห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมเกมนี้ เห็นอะไรกันบ้างในเกมนี้นะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยที่ใต้คอมเมนต์นะครับคืนผีดุ